แบบ มั่วนะเขาเรียกอะไรซิ่งจวดจวดจวดแบบเพลงของท่าของตัวเองนะ ให้บ้านให้บ้านดีไหมดียกนิ้วมือขึ้น โอเค นอนเข้ามาถอดหมวก เดี๋ยวเข้ามา
เสือไปเปิดเพลงอะไรเสือ
ธรรม
งานลูกเสือไปเสือ
ชาติ ชาแอมให้คนถือกล้องให้แล้วเข้ามา
ท่าไง เจ้าของวันเกิดเข้าไปด้วยเลยเจ้าของวันเกิด
อ๋อก็นี่ไงบอกเขาแล้วไงมาดูดีใจใหญ่เลย
ลำเป็นท่าไอ้บอกลำไม่ทันเขา แล้วเป็นท่าของไอ้เลย
ยายเข้ามา เอออย่างนี้เลย ถอดรองเท้า เต้นของพวกเราอ่ะที่ยายชอบที่สุดอ่ะเต้นอย่างเนี้ย เต้นของเราอ่ะ
จังหวะแบบนั่นหน่อย
แล้วอยู่ในกล้องเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรดี
หลายตัวเลยครับ
จะได้ปังอ่ะ
กล้องเยอะแยะไปหมด
โอ้ยยังดี
อายทำไมกล้องเยอะแยะ
อยู่บนรถยังไม่อาย
พี่ยายบอกว่ามาแกล้งไอ้นี่กันไหมผิดคิดผิด
ไม่ปูให้ ช่วยวันเกิดนะ เธออะโชคดีนะ คน80กว่าคน70กว่ามาลำไม่เธอนะ ก็เต้นของเราอ่ะท่าที่ยายชอบอ่ะ ยายชอบอ่ะเต้นอย่างเนี้ยเต้นยังไงก็ได้ ใครชอบท่าไหนก็เต้นท่านั้น ที่อยู่บนรถอ่ะ
เดี๋ยวเพลงมาท่าออกเองยาย
มันออกกำลังกายนิดนึง
Exercise Dance
ขออนุญาตเต้นนะคะ
ไปไปไป
ไปเต้นเลย
ขออนุญาตเต้น
ถ้าเข้ามาเต้นก็แบบว่า
ขอปูแล้วนะครับ
แข็งแรงใครไม่เข้ามาเต้นไม่แข็งแรง น่าจะไม่ถูกหวย เข้ามาเต้นไม่จะถูกหวย
เข้ามาหมดเลยถ้างั้นอ่ะ
ใครทำใจเขาถือกล้องกัน มา ชาเอ็มให้ข้างหลัง ไปแล้ว
เอ็มลำทีมเหมือนที่
ให้
<laughs>
ผมจะพายกระเป๋าพี่อยู่
ที่ช่วยถือกล้องให้เขาหน่อย
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
จะร่มๆเลยขยายก่อน
ตั้งได้ผมตั้งได้
ไม่ได้แล้ว
จ่าชอบจวดไหม
เอาไว้นี่
โอ้สวยอ่ะ
เอาไว้นี่
ครับ
มาเลย
ผมตั้งเราผมตั้ง
เร็ว
ผมตั้ง
ไปเลยพี่
ไม่ได้แล้ว
ไปเลย
ป้าดา
ไม่เอ๊ะ ดึงให้ได้บอกให้มาให้ได้เลย
เดี๋ยวไม่จ่ายเงินไม่
เอางงกันแล้วไม่ต้องท่าเดินท่าไหนก็ได้
ได้
สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
จำไรจำไรจำไร
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลจากปากคนไร้โรคโรคา
ประทานพรยาโป
เอ้ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย
จ่าเอ็มรำสวยๆแล้วมีรางวัล
เอ้ยลักษณะนอผู้ลำหลอกแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำผู้เอ้ยหมอลำสายทำผู้เอ้ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย
ตามใจชอบตามใจชอบ
เอ๋ยออกที่ลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นกินด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยธรรมนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ขอให้ ลำเที่ยวนี้นะ ขอให้ป้าแตนเจอแต่คง เจอแต่สิ่งที่ดี คิดอะไรให้สมความปรารถนาทำอะไรให้ราบรื่น มีแต่คนช่วยนะ โอเคนะ ร้องไห้ ยังมีเหรอ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ปิดไม่ทัน พอดีแล้วมัวแต่เต้นอยู่นี่ไม่ได้กลับบ้านทีนะ มัวแต่เต้นอยู่นี่ไม่ได้กลับบ้านทีแล้วโอ้โห ครับแจกครับตอนนี้เต้นเสร็จแจกครับแจก
จ่าเอ็ม
โอ้โหเรียกว่าแจก
แดงปกติวันนี้ รีบใหม่ด้วยไงรีบอีให้ไง
เอา
ยาพอน่ารักมากเลย
แดงใช่แล้ว
จ่าเอ็ม
ไอ้ให้รีบไปปากแดง
ให้
ตอนแรกนึกว่า
ปู่งงงขำเลยจ้า
ไม่ใช่ค่าลำเด็
ติ๊บติ๊บ
ราคาคือมีแค่นี้เองเหรอ
<laughs>
นี่มันคือน้ำใจ
ครับ
ให้จ่าเอ็มเป็นค่าน้ำมันกลับบ้านนะ โอเคสวัสดีจ้ะ
แต่เอ็มบอกไปไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
มันได้น้อยไปไม่ถึงอุดรใช่ไหม
ขอหอมเดือด
หรอก
ลูกชาย ลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกชาย
เมื่อวานทีมผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
ใครเจออีไม่มีเหลือ คนแรกกับคนนี้ก่อน
ถ่ายตรงเลข8แป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ รอบแป๊บเดียว
ไพลินเห็นหรือยัง ดอกไม้งอกเต็มเลย ที่มันร่วงอ่ะเม็ดมันร่วงไว้ไง มาดูเร็ว ป๊ดเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิมันงอกใหม่อ่ะ เห็นไหม นี่ฝั่งนี้ยิ่งเยอะ ไปดูใกล้ๆสิ โอ้โหมันงอกเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ กี่ต้นเนี่ยนับได้ไหมเนี่ย นับไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนี่ย บาดเป็นล้านต้นแน่เลยอ่ะ โอ้ถึงกับตะลึงเลยเนาะ ถึงกับอึ้งเลยอ่ะไพลินถึงกับอึ้งเลยอ่ะ โอ้เยอะมากโอ้ฝั่งนี้ก็เยอะ
อ้าวจะปาเข้าไปทำอะไรอ่ะ
จำปาไปทำอะไร
อ๋อผสมกับขี้วัว
อะไรนะคะ
ต้องเอามา ต้องเด็ดเมล็ดมันปลูก ต้องเด็ดเมล็ดมันให้
ให้มันร่วง
โรยๆก่อน
ใช่ให้มันโรยๆไว้
แล้วก็
ใส่ขี้วัวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องรดน้ำถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
มันก็เลยออกมาเยอะเลยเนาะ
ใช่ จำปาจะหลับแล้ว
ฮะ
จำปาจะหลับแล้ว
มันหิวหรือเปล่าเนาะจำปาเนี่ย
มัน
โอ้ดูตรงนี้สิตรงนี้มันมีใบหลายใบแล้วเนี่ย ตรงนี้มันมีหลายใบเลยนะ
ใช่ หลายสามใบ จำปามัน
อะไรเป็นอะไรจำปา คนเขาคุยกันมาร้องกวน
โอ้ยจำปาง่วงแล้วจำปามันบอกไม่ได้
มาอ้อนอะไรมาบอกอะไรเหรออ้อนอะไรเนี่ย
บอกว่าอยากนอนแล้วไม่ได้
แม่ดาไม่ดูจำปาเลยสงสัยไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าเนาะจำปาเนี่ยฮะ เนาะ หิวใช่ไหม นั่น มันบอกว่าหิว หิว
ไม่ด่าไม่เอาข้าวให้มันนะ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
กินได้